ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ cci นี่นะคะ ก็มี ชนิดน้ำและชนิดเม็ด ชนิดน้ำเนี่ย ถ้าเราเป็นเฉียบพลัน เราดื่มได้เลยหนึ่ง shot drink หนึ่ง shot drink มีประมาณ เก้าสิบ ซีซี ทานไปประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ย อาการจะดีขึ้นจริงๆเลย เอ่อ มีคนทานมามากมายแล้วนะคะ แล้วก็ตอบรับดี ส่วนของดรณัฐพลนี้จะมีทั้งแบบน้ำและแบบเม็ด แบบน้ำและแบบเม็ดนี่คือสูตรยาเดียวกันเลย แต่อาศัยว่าน้ำเนี่ยถ้าเป็นเฉียบพลันดื่มไป ก็จะลดกรดแล้วก็รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วย แต่ส่วนอย่างเม็ดนี้สำหรับพกพาสะดวกนะคะ เวลาคุณนิทานเนี่ยก็ข้างหลังจะมี ฉลากของ cci นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นตัว ตัวยาเช่นนี้สีเหลืองๆ และแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่ากรีนเคอร์มินทุกเม็ดนะคะ นี่คือเรื่องของแท้นะคะ และในกล่องก็จะมีแบบน้ำเงินแบบเช่นนี้ คุณนี่ก็จะทานแกะ สองเม็ดทาน หลังจากที่ทานไปในประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อาการดังกล่าวที่มีการปวดแสบปวดร้อน แสบน่องกลางอกก็จะดีขึ้น แต่คุณนี่จะทานเช่นนี้ สองเม็ดสามเวลาก่อนอาหารนะคะ ทานตัวนี้ก็เวลาคุณที่ซื้อทีหนึ่งคุณที่จะซื้อแบบยกเซตนะคะ เซตกลางก็คือ บริษัทเขาจะขายเป็นแพ็กเกจ เราซื้อแพ็กเกจนั้นมาปรากฏว่าทานได้แค่ห้ากล่อง อาการของกรดไหลย้อนของคุณนิดนี้ดีวันดีคืนแล้วก็หน้าตาสดใส ทานอาหารก็อร่อยขึ้น แต่ก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคะ คือหนึ่ง ไม่ทานของหมักดอง ทานให้เป็นเวลา เอ่อ กินแล้วเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ปฏิบัติตัวอย่างนี้เราก็จะห่างไกลกรดไหลย้อน น้ำอัดลมต่างๆนะคะ ถ้าห่างไกลได้ควรห่างไกล น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่า แล้วก็น้ำวิตามินเช่นน้ำผักผลไม้นะคะ ถ้าเราทานเช่นนี้อาการกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นได้หายได้ คนเป็นมาแล้วห้าปีสิบปีก็หายได้ แต่จะต้องปฏิบัติตัวแล้วก็มีกรีนเคอร์มิน เป็นเพื่อนคู่ กรดไหลย้อนนะคะ ถ้าเป็นกรดไหลย้อนคิดถึงกรีนเคอร์มิน ขอบพระคุณค่ะ